ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์นะคะไปอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ ชั้น G วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้เพียงแค่ เจ็ด วันค่ะคุณท็อป
ยกเมนูเด็ดๆกว่า หนึ่งพัน เมนูมารวมไว้ที่งานนี้เลยค่ะ
บอกก่อนราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
อุ้ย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 
กรอบดังระดับประเทศ
นี่นะเป็นขาหมูกรอบ
ควันขึ้นเลย
ร้อนๆเลย
by เชฟเดย์นะคะ
อ่า
ครับของเรามีหนึ่งเดียวในไทยนะครับเป็นหมูพรีเมียมส่งนอก
อันนี้คือ
ชาชูฮัทของเราจะเป็นหมูเอเนซูสายพันธุ์นำเข้าแคนาดาเราขายเป็นขีดครับสตาร์ทสองขีดสองร้อย
แล้วขาหมูกี่บาทคะ
ขาหมูไซส์ M สามร้อยห้าสิบ ไซส์ L สี่ร้อยห้าสิบครับแล้วเรามีจัดโปรให้ทุกวันนะครับสองร้อยเก้าสิบทั้งไซส์ M และไซส์ L เฉพาะงานนี้เท่านั้นน้ำจิ้มจะเป็นแจ่วอินเตอร์กับซีฟู้ดอันนี้จะเป็นสูตรโบราณแท้ๆเคี่ยวเกินแปดชั่วโมง
มี อ่า
แวะมาคุยกับ
ร้านนี้เลยขา
เชฟเดย์ของเราได้
ถูกต้อง
ขาหมูกรอบเชฟเดย์นะคะ
เลย
ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ขอบคุณมากนะคะเชฟเชฟเดย์ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบพระคุณนะครับ
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บทางนี้ทางนี้กะหรี่ปุ๊บกะหรี่ปั๊บสูตรแชมป์ประเทศไทยนะคะมีกี่รสชาติคะ
อ่า ปุ๊บ
มีทั้งหมดสิบรสชาติค่ะ
รสไหนที่ได้แชมป์ประเทศไทย
จะเป็นไส้ไก่ค่ะ
แล้วก็มีไส้ถั่วหวานมะพร้าวน้ำหอมไส้เผือกไส้สับปะรดไส้ถั่วทองไข่เค็มไส้เห็ดหอมค่ะ
แล้วไส้ไหนมาใหม่ล่าสุดลูก
ถ้าเป็นใหม่ล่าสุดตอนนี้จะเป็นตัวเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
โปรโมชั่นกล่องเล็กสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาท
กล่องกลาง หกชิ้นร้อยสามสิบเก้าค่ะ
กล่องใหญ่สิบชิ้นสองร้อยบาท
และแต่ไส้พิเศษสามไส้เนี่ยนะคะคือไส้เห็ดทรัฟเฟิลทุเรียนไข่เค็มแล้วก็ไส้ผึ่งไข่เค็มเนี่ยจะราคาชิ้นละหกสิบห้าบาท สี่สิบและสี่สิบบาท
ของดีของอร่อยระดับรางวัลระดับเชฟแล้วก็มาร้านนี้กะหรี่ปั๊บสูตรแชมป์ประเทศไทยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะกว่า หนึ่งพัน เมนู
สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ที่
ชั้นจีเซ็นทรัลจันทบุรี
บอกก่อนแค่เจ็ดวันนะคะ อาหารทุกอย่างราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์